จากสถานการณ์หลายจุดในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะมาดูที่จังหวัดพัทลุงกันบ้างเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ตอนนี้ประสบกับสถานการณ์น้ำท่วมเขาบอกว่ารุนแรงมากที่สุดในรอบ
ครับ
10 ปีด้วยนะคะและตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะมีฝนตกหนักตลอดทั้งคืนนะคะจนทำให้ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงน้ำท่วมหนักเลยทั้งถนนบางเส้นและก็เขตพื้นที่เศรษฐกิจในจังหวัดพัทลุงนะคะติดตามบรรยากาศล่าสุดค่ะจากคุณอรพรรณ
อืม
ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดพัทลุงค่ะเชิญค่ะ
สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงขณะนี้นะคะระดับน้ำค่ะได้เพิ่มปริมาณสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนักลงมาอีกนะคะจนถึงช่วงเช้าทำให้ตอนนี้นะคะล่าสุดระดับน้ำสูงกว่า1เมตรชาวบ้านที่อยู่ด้านในนี้นะคะไม่สามารถที่จะสามารถสัญจรออกมาได้แล้วค่ะ สภาพบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่หมู่1บ้านทุ่งขาตำบลแพรกหาอำเภอควนขนุนถูกน้ำท่วมสูงถึง1เมตรนะคะหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะเกิดฝนตกหนักตลอดทั้งคืนทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัดทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า 482 หลังคาในพื้นที่หมู่1ตำบลแพรกหาและพื้นที่หมู่4ตำบลพนมวังรวมถึงถนนสายพัทลุงควนขนุนถูกน้ำท่วมสูง 60 เซนติเมตรแต่ว่ารถยังคงสามารถสัญจรได้ค่ะชาวบ้านหลายครัวเรือนนะคะที่ติดอยู่ด้านในไม่สามารถออกมาได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาตอนนี้นะคะยังไม่ทราบชะตากรรมแล้วก็ไม่มีใครกล้าลุยน้ำออกมานะคะเพราะไม่รู้ว่าถนนในหมู่บ้านกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากซัดขาดหรือไม่และตอนนี้ก็กำลังต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะขณะที่ทีมข่าวนะคะก็พยายามหาทางเข้าไปในพื้นที่ด้านในแต่พบว่าค่อนข้างเสี่ยงนะคะเนื่องจากน้ำไหลเชี่ยวแรงมากแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ขณะชาวบ้านบางส่วนนะคะที่อยู่ด้านนอกเร่งนำรถขึ้นไปจอดริมถนนจำนวนมากค่ะเพราะกลัวว่ารถจะถูกน้ำพัดไปชาวบ้านบอกนะคะว่าน้ำท่วมครั้งนี้หนักสุดในรอบ10 ปีนับเป็นครั้งที่4แล้วที่ถูกน้ำท่วมภายในช่วงเวลาเพียง1เดือนและตอนนี้ภาวนาค่ะขอให้น้ำลดก่อนที่จะท่วมมิดหลังคาบ้านไปฟังเสียงชาวบ้านกันค่ะ
น้ำท่วมครั้งนี้เป็นรอบที่4นะคะคือเริ่มตั้งแต่วันที่30ธันวาคมนะคะ จนถึงวันนี้นะคะรอบก่อนเนี่ยก็เริ่มวันที่2ถึงวันที่6นะคะแต่ครั้งนี้หนักที่สุดนะคะปริมาณน้ำจะสูงกว่าครั้งที่3ซึ่งครั้งที่3เนี่ยจะแห้งไปเมื่อวานช่วงเช้าแล้วพอช่วงบ่ายก็เพิ่มมาอีกนะคะ ก็เดือดร้อนกันทุกครัวเรือน
สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดพัทลุงขณะนี้นะคะขยายพื้นที่ครอบคลุม 11 อำเภอแต่ที่หนักที่สุดมีอยู่ 3 อำเภอค่ะคืออำเภอเมืองอำเภอควนขนุนและอำเภอป่าพยอมเดือดร้อนกว่า 20,000 ครัวเรือนแล้วนะคะพื้นที่การเกษตรไร่นาสวนผสมและสวนยางพารากว่า 50,000 ไร่จมอยู่ใต้น้ำโดยเฉพาะนาข้าวนะคะที่คาดว่าจะเสียหายทั้งหมดกว่า 30,000 ไร่เนื่องจากถูกน้ำท่วมขังเป็นเวลาหลายวันแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการแจ้งเตือนประชาชนค่ะที่อยู่ในพื้นที่ที่ติดกับเทือกเขาบรรทัดนะคะว่าให้เฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มเนื่องจากว่าจะมีมวลน้ำมหาศาลนะคะจะไหลมาจากเทือกเขาอีกภายในบ่ายวันนี้ค่ะและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดอรพันธ์ ขันทองคำรายงานจากอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ